เมื่อเราได้รับ ดี คิว สาม เนี่ยถ้าเราสังเกตว่าข้างในเนี่ยมีไอน้ำหรือว่ามีรอยน้ำเนี่ย คือไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นการทำ คิว ซี นี่ครับก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคเรามาเริ่มอันดับแรกเลยก็คือว่า เรามาล้างเครื่องก่อนนะครับ คือเราใช้น้ำที่สะอาดมาการทำงาน ล้างข้างในนะครับ น้ำไม่ต้องเยอะนะครับประมาณนี้ก็พอ เนี่ยเราก็เขย่านะครับเนาะแล้วก็คือทำความสะอาดทั่วๆไปแค่นั้นเองครับ หลังจากนั้นก็ เททิ้ง นะครับ เรามาเติมน้ำช่องใน นะ ช่องในเนี่ยคือเราจะแนะนำให้ใช้น้ำกลั่นหรือไม่ก็น้ำที่มีค่า ที ดี เอส ต่ำนะครับ นะ น้ำดื่มนี้มีค่า ที ดี เอส ต่ำกว่า สิบ พี พี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีน้ำกลั่นเนี่ยจะแนะนำให้ใช้ น้ำดื่มนี้ เดี๋ยวยี่ห้อเนี่ยผมจะบอกทีหลังนะครับนะ เราเติมช่องนอกก่อนนะครับนี่คือช่องนอก ช่องนอกเนี่ย เนี่ยเราจะเติมให้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับตรงเส้นสีน้ำเงิน max เนี่ยซึ่งเราก็ปิดนะครับ แล้วก็คืออันนี้เราเติม อันนี้ ตอนนี้ที่เราเติมแค่นิดเดียวเนี่ยเพราะว่าเราจะแช่ไว้ ยี่สิบ นาที คือแช่ให้ตัว เมมเบรนเนี่ย ได้ซึมซับน้ำให้เต็มที่ก่อนที่จะใช้งานนะครับ โอเคหลัง ยี่สิบ นาทีนะ เราก็ เติมน้ำ ให้ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาตอนนี้คือเราจะ เราจะให้เครื่องเนี่ยทำงานสองรอบก่อนที่จะเราจะเริ่ม เอามาดื่มเนี่ย คือเราจะปั๊มน้ำเนี่ยให้สองรอบก่อนนะครับเพราะสองรอบเนี่ยคือให้ตัว electrolyzer นะ electrolyzer ยังใหม่อยู่นะครับคือสองรอบคือเราปั๊มเสร็จปุ๊บเราจะทิ้งน้ำเนี่ยทิ้งเลยแล้วก็ปั๊มอีกรอบหนึ่งครับเพื่อให้ electrolyzer กับ membrane เนี่ยทำงานให้ระบบที่เต็มที่นะครับตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับก็เติมน้ำที่ประมาณ บริเวณนี้ นะครับ เนาะประมาณนี้แหละครับ อย่าให้เต็มนะครับอย่าให้เต็มมากกว่านี้นะครับ ก็อยู่ในประมาณนี้สองร้อย มิลลิลิตร พอดีครับ เนาะ ก็ตัวนี้คือกดค้างครับประมาณ สามถึงสี่ วิ เนี่ย มันทำงาน ห้า นาทีเสร็จปุ๊บก็สามารถเอามาดื่มได้เลยครับตัวนี้เราจะพูดถึงว่าตัวช่องนอกนะครับช่องนอกจริงๆแล้วก็คือ ตรงช่องล่างนะครับช่องล่าง ทุกครั้งเนี่ยที่เรา ผลิต ตัวน้ำไฮโดรเจนเนี่ย เขาจะมีตัวแก๊สเนี่ยเก็บไว้ตรงนี้ครับ ตัวจะเป็นคลอรีนก็แล้วแต่โอโซนเนี่ยทั้งมีทั้งออกซิเจนด้วยครับก็จะถูกแยกออกมา อย่างละเอียดนะครับก็เก็บไว้อยู่ช่องนี้เพราะฉะนั้นคือเมื่อเขาสะสมเนี่ยในช่องนี้เนี่ยคือเราจำเป็นต้องปล่อยตัวแก๊สออกมาคือว่าโดยที่ว่าเราจะเนี่ยดึงข้างใน ข้างในก็ได้ครับเนาะซ้ายขวาก็ได้ครับเราก็แค่ปล่อยนิดนึง ปิดกลับไปแค่นั้นเองครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันครับข้างในก็ได้เราแค่ดึงปุ๊บก็ปิดกลับไป เนาะนี่คือปล่อยตัวแก๊สออกมาทั้งหมดครับ ก็คือเราจะทำแบบนี้เนี่ยทุกๆ สองถึงสาม ครั้งเนาะคือ เสร็จปุ๊บถ้าเรา สังเกตว่าจะมีเสียงปุ๊บออกมานิดนึงแต่ถ้าเราถ้าเราลืม อะไรจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเราลืมดึงตัวปล่อยแก๊สเนี่ยหูข้างๆเนี่ย ถึงเวลาหนึ่งอาจจะ ห้าหก ครั้งแล้วแต่แล้วแต่ชนิดน้ำน้ำดื่มที่เราเลือกนะครับ เขาจะมีดันออกมาตรงนั้นมาป๊บเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องตกใจนะครับบางลูกค้าคิดว่าเขาระเบิดไม่ใช่ครับเพราะว่าไอ้แก๊สนี่นะที่จะระบายเนี่ยมันจะมันจะเยอะเกินไปนะครับก็แปลว่ามีความดันความดันเนี่ยก็ก็เลยดันตัวหู แล้วแต่ข้างซ้ายขวาเขาจะดันออกมาป๊บแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคือแต่ใช้ไปสักพักเนี่ยเราจะชินนะครับว่าอย่างอย่างอย่างผมเองเนี่ยก็คือว่าทุกๆสองครั้งเนี่ยพอเราชอบดึงนะครับดึงปุ๊บมันก็ปิดเนาะคือชินแล้วปุ๊บมันครั้งจะง่ายดึงปุ๊บปิดนะครับพูดถึงการเปลี่ยนน้ำเนี่ยการเปลี่ยนน้ำของช่องนอกเนี่ยนะคืออย่าให้เปลี่ยนทุกๆเจ็ดวันนะครับ ทุกๆเจ็ดวันเนี่ยเราก็เปิดหูข้างๆนะครับ เปิดหูข้างๆปุ๊บเราก็เททิ้งนะเททิ้งแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำแค่นั้นเอง นะเปลี่ยนก็คือว่าเทให้มันถึงจุดนี้ตัวเส้น max เนาะทุกๆเจ็ดวันนะครับ ถ้าเราไม่มีน้ำกลั่นก็ใช้น้ำที่มี ค่า ที ดี เอส ต่ำนะครับ ที ดี เอส คือ ไม่เกินสิบเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าช่องตรงนี้เนี่ย การทำความสะอาดเนี่ยมันจะไม่ง่ายนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเขาออกแบบเนี่ยเป็นให้เป็น pure water pure water คือว่า ออกแบบให้แบบใช้น้ำกลั่นเลยนะครับเพราะน้ำกลั่นเนี่ยเชื่อว่าบางคนอาจจะหายาก จริงๆแล้วมันมีก็มีขายนะยังมีขายในท้องตลาดแต่โดยที่ว่าความสะดวกลูกค้าว่าเออมันมันลำบากนะจะเอา น้ำดื่มได้ไหมไม่มีปัญหาครับใช้น้ำดื่มที่มีค่า ที ดี เอส ต่ำครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำยี่ห้อแล้วกันนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่ชาร์จไฟไร้สายของ ดี คิว สาม นะครับ มันเป็นแบบไร้สายนะครับแล้วก็อันนี้คือตัวอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ ดี คิว สาม เนี่ยไม่สามารถใช้กับพวก สายชาร์จของ ไอ้พวกอะแดปเตอร์ของมือถือนะครับเขาจะเป็นของเขาโดยเฉพาะนะครับ ก็คือเราเสียบปลั๊กปุ๊บ เขาจะมีตัวเสียบตรงนี้นะครับ เนาะ ถ้าเราจะ เปิดสวิตช์ แค่ระวัง เนี่ย จะมีสีฟ้าเกิดขึ้นครับถ้าเราเอาขึ้น เนี่ยคือเขาจะหยุดนะครับ ทุกครั้งที่ชาร์จไฟเนี่ยคือเราจะแนะนำว่าให้เปิดฝาทิ้งนิดนึงนะครับดึงหัวข้างหนึ่งสองข้างก็ได้ เพราะการชาร์จไฟหลายสายเนี่ยมันจะมีความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นในบริเวณของ ของเอตรงนี้นะครับก็คือว่าอยู่ที่ ใต้เครื่องการระบายความร้อนเนี่ยสามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของแผ่นวงจรข้างในนะครับเวลาชาร์จไฟเนี่ย เรา อย่าชาร์จอยู่บน โต๊ะหรือว่าพื้นที่ที่เป็นโลหะนะครับเพราะมันเป็น ที่ชาร์จ ไร้สายคือเป็นเป็นอยู่บนพื้นก็ได้กระเบื้องไม้อะไรต่างๆห้าม วางอยู่บนที่โลหะเหมือนอยู่บนตู้เย็น เป็นโต๊ะสเตนเลสอะไรต่างๆก็อันนั้นจะมีปัญหานะครับเพราะไฟมันจะกระจายมันจะไม่เข้าเลยนะครับชาร์จครั้งเดียวเนี่ย เต็มเนี่ยเราสามารถใช้ใช้ได้ประมาณสิบสองครั้ง นะครับสิบสองครั้งคือถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราดื่มที่ผมแนะนำคือดื่มห้าครั้ง ห้าครั้งเนี่ยนะหมายถึงว่าสองวันเนี่ยเราก็ชาร์จครั้งหนึ่ง นะครับทิ้งไว้ ประมาณสองชั่วโมง ถ้าชาร์จเต็มเนี่ยไฟเนี่ยมันจะดับนะไฟจะไฟไฟมันจะดับไปดับดับไปปุ๊บ เราอย่าลืมครับต้องต้องปิดสวิตช์นะครับเนาะปิดสวิตช์หรือไม่ก็บางคนก็คือเสียบไว้แล้วก็เต็มแล้วเราก็ เอาออกเลยนะครับ